สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้ยและเซจะมาแนะนำร้านกาแฟเล็กๆ แต่น่ารักที่ไม่ได้อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวของโอซาก้าให้รู้จักกันค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ บริเวณหน้าร้านค่ะ ในร้านจะตกแต่งโทนสีออกแนวน้ำตาลนะคะ สบายตาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าใครที่ชอบดื่มกาแฟ น่าจะชอบร้านนี้เหมือนกัน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ